สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับผม มื้อนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายในตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองเลยครับเด้อ จังหวัดหนองบัวลำภูเฮาครับผม ตรงกับวันอังคารครับ นี่ครับผม 13,800ควายแม่ครับผม กำลังจะขึ้นรถแล้วครับโอเคครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันอัง เปิดทุกวันอังคารเลยครับเด้อ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่4ครับผม4 มีนาครับผม2568ครับ เดี๋ยวบ่าวโจจะพาไปสอบถามเด้อครับเด้อ ตอนนี้ขายหลายไปไหนแล้วพ่อ
20,000
แม่ลูกอ่ะ20,000น้อยๆครับผมโอ้ย เรื่องนี้ครับแม่ลูกลูกแม่ครับผม เวียดซื้อครับผม ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ ลูกเบิ้มอยู่ต่างหาก นี่ครับผม เขาเจ้ากำลังเบิ่งกันครับ นะครับผมไปแล้วครับ ผู้ใดสนใจที่อยากจะโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับเด้อ กิ่งกลางสอบถามบ่าวโจได้ครับผม เบอร์โทรกับ0885488381ครับผม ผู้ใดอยากขายงัวขายควายโทรเอิ้นได้ครับผม นี่ครับผม
น้องจะขาไอ้
ผมแรกเด้อครับเด้อครับผม นี่ครับผมสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับผม
เดียวกันเลย
ตัวนี้เป็นแม่ลูกป่ะครับ
ครับ แม่ลูกครับลูกแม่
ลูกแม่ครับผมแม่ลูกลูกแม่ผมครับ แม่สูงหลายปานไหนครับผม
แม่สูง140ครับประกัน
รับประกัน140ผู้ใดสนใจนะครับเด้อ นี่ครับผมพงยังไง140ครับผม แม่ลูกลูกแม่ครับผม
ครับผม
ลูกตัวเมียอย่างดีนะครับเด้อนี่ครับผม ลูกสาวเพิ่นครับผม นี่ครับ
สาวจิ้มริมครับ3 เดือนครับ
นี่ครับผมผู้ใดสนใจนะครับเด้อขอเบอร์โทรศัพท์ด้วยครับ
086
ครับผม
983
ครับ
6548ครับ
ครับผมพวนชุมแพเนาะครับเนาะ
ครับเปิดไว้พ่อลอยนะครับเนี่ย
เปิดไว้หลายเป็นเด้อครับผมนี่
เปิดไว้33,000
33,000
ครับต่อรองได้ครับ
นี่ครับผม
ส่งฟรี100 กิโล
ครับผม33,000
ครับผม
แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับผม โอ้งามดีครับผมเลี้ยงอุ้ยนี่ครับผู้ใดสนใจนะครับเด้อโทรสอบถามได้ครับผม นี่ครับผม เอามาจากตัวครับผม
ได้ไหมแม่ลูกเลยละครับ
แต่มาแม่ลูกเนาะครับเนาะ
ครับผมครับผม
นี่ครับผมเอาโอเคครับผมครับมันๆนะครับเด้อ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ นี่เด้อครับเด้อ บรรยากาศ อันนี้จูงไปนี่มิตรเบียดเด้อครับนี่เอาเบิดเลยครับ พี่น้องครับผม นี่ครับผม ตัวนี้เป็นแม่สาว แม่มันมันมาครับนี่
แม่มันกวดต้องพันแล้ว
นี่ครับผม เบื้องหน้าเบื้องตานะครับเป็นลูกผู้ใดครับผมเนี่ย มันเป็นลูกผู้ใดครับ
ตุ้งเสียตุ้งลูกบักใดแล้วล่ะ เพชรดำเพชรดำ เพชรดำ ลูกเพชรดำแล้วล่ะ
ลูกสาวเพชรดำครับผม สูงร้อยเท่าไหร่ก็146เตี้ย แต่มันย่างหนีไก่เนาะอันพูดนี่ก็เลยนะครับ เพื่อนผสมเจ้าอย่างไรเนาะครับในกล้องสยามครับผม มีใบมีหลอดพร้อมเด้อครับเด้อ นี่ครับผมผสมเจ้ากล้องสยาม ผสมวันที่นี่ครับผม25 ธันวา ตัดสินไล่ก็ได้เสีย2 เดือนกว่า ตรวจท้องผ่านแล้วติคุณพ่อ ตรวจผ่านเรียบร้อยแล้วครับผม นี่เด้อครับเด้อ146พอดี ไว้แม่สาวท้องเรียกครับผม นี่ครับ แล้วเปิดรายเป็นได
55
55,000นี่ครับ ราคากับต่อรองได้เด้อครับเด้อ55,000ครับผม สูง146เด้ ประกันมา145นะ เดี๋ยวพี่น้องขอตัดกันมาท่านี้กันแป๊บนึงนะครับนี่เบิ่งเอิง ไทยบ้านนี้พักกันเฮ็ดอีหยังนี่เบิ่งเด้อโอ้ย จักบาทเนี่ย
1,200ครับห้อง1,200
ห้อง1,200
ตัวเมียยังดีเด้อ
โอ้ย อีพ่อข่อยเอ้ย
อีแก้วขวนด้วย
อีแก้วขวัญโอ้ยตายตายจะเป็นอุ้มเหีย
ลูกบอกสร้างอุดรเด้อมันออกมานี่ เดินทางออกไปแล้วพ่อมันพ่อแม่มันน่ะ
เบิ่งดูครับผม
แม่มันออกไปแล้วเขาไปแล้วเวียดนามไปแล้ว
ว่าถ้าได้รถอยู่ เฮ้ยประมาณมาก่อนนั่นคือนะ
โอ้
ที่ตุนชาติ
นี่ตัว
ราคา30,000ผู้เดียวเขาซื้อกันนะซื้อกัน 3,000 นะ
นี่แหละครับผม นี่น้อยอย่างดีแม่ก็แยกครับ มันจำเป็นได้แยกด้วยครับนี่ เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยคุณพ่อ
เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยว
เบอร์หยังพ่อ
มาเบิ่งเอา จำไม่ได้
เบอร์โทรศัพท์เด้อครับเด้อ063 614 1845ครับผม50,000เท่าไหร่ครับพ่อ
55,000
55,000ราคาต่อรองได้เด้อครับเด้อหวยสูง146รับประกันท้องมาเนี่ย
รับประกันท้อง
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว นี่ครับควายห้องอยู่ใส่คุณพ่อ
อยู่ บ้านศาสตร์สุธาตุนี่ล่ะ
ครับผมโอเคครับคุณพ่อมันมานเด้อ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ เอามาจากตัวนี่พ่อ
เอามา สามตัวเบิดแล้ว
พยศของเจ้าตัวไหนครับผม อันนี้แม่ลูกของผู้ใดเนาะครับนี่บ่เห็นเจ้าของเพิ่นครับ อันนี้ของผู้ใดเนี่ย ฮะ
ก่อน
แม่ลูกกันพี่
นี่แม่ลูก
ห้อยก่อนมาเลย
นี่ได้บอกก่อนเสียแล้ว
ห้อยก่อน
มาขายควายแม่เพื่อนที่ท้ายเนี่ย
ห้อยก่อนเปิดหลายไปเลยเนี่ย แม่ลูกนี่เจ้ บ่ <laughs> ลูกน้อยนะครับว่าเป็นลูกใหญ่39,000ครับผมนี่ครับแม่เพิ่นสูงกับสิแปะ ประมาณ140ได้อยู่ครับประมาณครับสวัสดีครับคุณพ่อได้อย่างมากครับผม
ได้กล้วยมา
ขายเบิดไป
ขายแล้วครับ
โอ้มันพ่อนี่ครับ ครับผม นี่เด้อครับเด้อแม่ลูกเพราะว่า นี่เด้อครับเด้อผู้ใดอยากได้พอพันธุ์ครับผมเป็นลูกผู้ใดครับ
เอ้า ผู้เจ้าของเก่าเขาซื้อมาเขาว่าเป็นลูกลุงเพชรเด้แต่ว่าข่อยว่าบ่แม่นดอก
เพิ่นว่าเป็นลูกลุงเพชรตะวันแล้วเปล่า
ลูกผู้ใดก็ยาหัวตัวผู้น่ะเขามันน่ะ
เบิ่งคนเขาด้วยครับพี่น้องโอ้ยเบิ่งด้วยครับผม
ซื้อโตนพี่ดอกบ่ได้ซื้อพ่อมันดอก
แมน
ซ้ำนี่มันก็สิขี้ไล่อยู่ตีลูกมันน่ะ
สูงหลายไปเลยเนี่ย
สูง152ครับ
152เปิดไว้หลายไปเลยก็
เปิดไว้65,000ครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยครับ ครับ
091-360-3477ครับ
ครับผมห้อยเป็ดด้วยครับเด้อผู้ใดสนใจอยากเห็นพ่อพันธุ์ครับผม
ครับ
นี่ครับผม เพิ่นว่านะครับเนาะแต่ว่าเขากับว่านเพิ่นครับสูง150กว่าเบิ่ง
โอ้ยมันขาดน้ำเลี้ยงเนี่ยครับ
แม่นครับผม นี่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับผมกิ่งกลางสอบถามได้ครับผมห้อยเป็ด ภูเวียงครับผมกิ่งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อเอามาจากตัวครับเนี่ย
โอ้ยนั่นครับแม่หนึ่ง
ขายแล้วแม่นั่นน่ะ
ท่านนี่ขายเด้อ
ขายแล้ว
ขายแล้ววะ
สูง146กันเด้อ
ครับ
ครับผม นี่ครับผมผู้ใดสนใจนะครับเด้อราคาต่อรองได้ครับผมนี่ หาโอเคครับผมมันๆนะครับเด้อ
มอทอส่งฟรีทั่วประเทศไทย
นี่ครับผม โอ้ยไงดีครับผม คนเขานี่คักเลยครับ โอเคครับผมครับ นะครับ นี่ครับผมตัวนี้พ่อลูกผู้ใดพ่อ
ลูกกันบิ๊กเบิร์ด
ลูกบิ๊กเบิร์ดมีเอกสารบ่พ่อ
ครับมันบ่มีเอกสาร
มีเอกสารบ่
บ่ครับ
ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดเนาะครับเนาะนี่ครับผมได้จากปีแล้วพ่อ
ไว้หักกันที่ส้นขวบเนี่ย
สนขวบนะครับเด้อสูงนี่ก็สิประมาณ120กว่าเด้อครับเด้อ นี่ครับผม ไว้เขาอยู่ภูเขียวเขาเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
พ่อเปิดเวลาเป็นไง
25ครับ
สาวหาครับผมนี่ครับผมเอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยคุณพ่อ
065
ครับ
095
ครับผม
5650
พ่อเบามันบ่ครับ
ครับผม ภูเขียว
นี่แหละครับผมลูกสาวบิ๊กเบิร์ด ผู้ใดสนใจเด้อ
แข้งขาหนาจึ๊บ
นี่ครับผมโอ้ยเบิ่งได้แหละครับผมสาวหา แข้งขาดีครับผมผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามพ่อแล้วได้เด้อครับเด้อ
ครับคุยกันได้ครับ
เอามาจากตัวพ่อ
ตัวเดียวได้บ้านตัวเดียวครับ
เจ้อ โอเคครับ นี่ครับผมแม่ลูก
กล้วยมันตกน้ำเลี้ยงซื่อ
ลูกผู้ครับผมของพ่อเจนน้องสลา แม่ลูกลูกผู้ครับผม ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ แม่ก็จะสูงประมาณ135 36นี่แหละครับ
137
137ครับผม เป็นลูกผู้ใดนี่ไหมพ่อ
ลูกบ้าน
ลูกไทยบ้านแต่ว่าโอ้งามดีแข้งขาดีครับผม นี่ครับ 30,000เท่าไหร่ครับพ่อ
อยาก31
อยาก31
ผมไม่ซื้อหรอกเขาสิมาเอาอยู่
เอา เบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อ
098
098
617
617
70 0 71ไป
บอกไหมครับผม
098
098
617
617
7108
7108พ่อแก่นหนองสลาครับผม อยาก31,000
มาได้
ลูกผู้ต่อรองได้ครับผม มันเด้อพ่อเด้อนี่ครับผม
วานมาบ่ไปโรงเรียน
นี่ครับพี่น้องพ่อแล้วซื้อเท่าไหร่ก็ซื้อ 3,000 เท่าไหร่ก็
ตัวนี้3,000ถ้วนนี่
ตัวเนี้ยตัวผู้ตัวแม่
ตัวผู้
โอ้ยพอแล้วซื้อ 3,000 ถ้วน แยกแม่แต่พอ แม่มันเพิ่นเอาไปเวียดวะ
จักเขาเจ้ามาผูกรับจ้างอยู่นี่เขาเจ้าไปทางไหนล่ะบุ
นี่ครับพี่น้อง
บ่มีแม่บ่
ซื้อ 30,000 ถ้วนมันท่านว่า โอ้ย <laughs> ห้องหาเมียอยู่ครับผม ตัวร้อนซื้อหมื่นเท่าไหร่ก็
11,300
11,300โอ้ อันน้อยๆนี่บ่รู้ว่าเพิ่นซื้อกันเท่าไหร่เห็นบ่ นี่ครับพี่น้องเอ้ยเวียดมันเอาตั้งแต่แม่ยังไง ลูกมันกับเจ้า นี่ครับผมเพิ่นแยกไว้ ตัวดอนนี่ก็ตัวผู้ตัวนี้พ่อแล้วซื้อหมื่น นี่ครับผมโอ้ยครับผมพี่น้องเลย ราคาควายเสมอนี่ลงมาครับ มื้อนี้ก็ เข้านะครับผม บ่หลายครับ นี่ครับผมพ่อเสบียนแล้วได้ควายดอนมาครับผม
เออไม่เลี้ยงตัวนี้
นี่ครับผมผู้ใดสนใจเด้อครับเด้องามๆครับผมไล่กะ เบิ่งได้จมูกขาว บ่ได้จากปีแล้วพ่อ อาจจะปีกว่านี่เนาะ ปีน้อยๆครับผม เบิ่งเลย อ้วนปั่นหมู เบิ่งบันไทยเด้อครับผมนะโอ้ยงามผู้ใดมองหาเด้อครับเด้ออยากจะได้ควายเผือกหรือว่าควายดอนไปเลี้ยงครับผม เปิดไม่ไรเป็นเด้อครับพ่อ
ค่อยไม่รู้เปิดไว้28
เอาเบอร์โทรศัพท์เลยคุณพ่อ
089
089
278
278
5327
5327พ่อเสบียนนี่เนาะ
ครับ
คือเก่าครับอยู่หนองบัวลำพูเฮานี่ครับ โอ้ปั่นหมูครับผมมึงดิ 28ต่อรองได้หลายปานใดพ่อ
นิดๆหน่อยๆ
นี่นะครับผม เพิ่นว่ามันเป็นลูกผู้ใดล่ะพ่อ รู้จักบ่
อย่างบุ
โอ้ยรุ่นนี้บ่ต้องถามหาลูกหรอกเอาเนื้อหนังสมบูรณ์เลยครับนี่ โอ้ผ่านหมู เอาโอเคครับคุณพ่อมันมันเด้อ นี่แหละครับผม นี่ครับผมแม่ลูกลูกผู้ลูกแม่
ลูกผู้ครับ
นี่ครับผม แม่ก็สิสูงประมาณ135 36นี่นะครับเนาะ มึงนะครับลูกเพิ่นโอ้ยมึงนั่นล่ะ เพิ่นว่าเป็นลูกผู้ใดครับผม
ว่าลูกปังนะ
ลูกปังแต่ว่าบ่มีอีก ใบของบ่มาแต่ว่ามีอยู่บ้านนึงเนาะครับ นี่ครับลูกปังแปดริ้วเปิดไปเท่าไหร่กัน
35
35ครับผม ว่ามันลูกแรกสันติหรือลูกที่สอง
ลูกสอง
ลูกตัวที่สองครับผมผู้ใดสนใจมีเบอร์โทรศัพท์บ่
มีอยู่
จำได้ป่ะฮะขอเบอร์หน่อย
064
064
806
806
8753
8753เปิดไป35,000
ครับ
เขาต่อรองได้เนาะครับเนาะนี่ครับผมเคยเขาอยู่ไสเนี่ย
ได้ อยู่หนองบัว
น้องบัวลำพูครับผมอันนี้ได้แม่นบ่เนี่ย
แม่น
คมนี่เปิดไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
15,000
15,000ต่อรองได้อีกต่างหาก
ได้
นี่ลูกผู้ลูกแม่ครับเนี่ย มีแต่ลูกผู้ก็ไอ้ต้อยครับผมนี่ครับ15,000ได้ครับนี่ห้องซื้อๆได้นี่ สิได้ถือกว่านั้นอีก เบอร์โทรกับเบอร์เมื่อกี้เนี่ยนะครับเนาะเบอร์เดียวกันเนี่ยครับผมผู้ใดสนใจนะครับเด้อ กิ่งกลางสอบถามมาแล้วได้ครับผมก็อยู่หนองบัวลำพูครับผม เอามาสองโคมโคมหนึ่ง35,000โอเคครับผม มันๆนะครับเด้อ
ขายมันตัวบักรวน
พี่น้องครับผม17,000ได้นี่ขายเวียดนามเหรอครับ นี่ครับ17,000 บาทครับผม เท่าไรก็เจ้าซื้อไปเบิดครับบ่ได้เรียก เพราะแต่ว่าเป็นจะซื้อ นายห่างไงครับนี่ครับผมเยี่ยมมากครับผม ใกล้จะเป็นเจ้าของตลาดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม แม่เรากำลัง มองนะครับเจ้ากำลังต่อราคาคุยกันอยู่ครับผม นี่ครับผม ผู้ใดสนใจนะครับเด้อ ที่อยากจะโฆษณาประชาสัมพันธ์ครับผมกิ่งกลางโทรสอบถามหา โทรหาบ่าวโจได้ครับผมเบอร์โทรก็0885488381ครับผม หรือไปยังลูก นะครับ พระเจ้ากำลังต่อรองกันนะครับผม ที่มันเพิ่นอยากได้เห็ดพอพันธุ์นะครับผม นี่ครับอีพ่อน้อยอีพ่อ
50,000แม่ลูกลูกเป็นผู้แพงใบมันได้รถ
นี่ครับ แม่สูงหลายปานใดนี่
3 กว่า
ฮอด140บ่
เฉียด
เฉียดไป140นี่ครับผม
151
ฮะ
เขาจูงไว้หัก
โอ้ครับผม
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกเพชรภูแพงบ่ มีใบมีหลอดพร้อม
ใบนี้หลอด
นะครับมีใบมีหลอดครับผมเป็นลูกสาวเพชรภูแพงนะครับเด้อผู้ใดสนใจอยากได้ลูกสาวเพชรภูแพงไปพัฒนานะครับ เปิดไว้หลายเป็นไดก็50,000 50,000ครับผม เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยครับ
080
080
184
184
2362
2362ไว้อยู่หนองบัวลำพูนี่นะครับเนาะ
ไว้อยู่ทีมผู้
โอ้ยสีชมพู <laughs> ราคา50,000ถ้วน ต่อรองได้ครับผมแม่ลูกลูกแม่เป็นลูกสาวเพชรภูแพงครับผม นะครับ
โอ้ยเอาไม่ได้ดอก
บ้านได้ครับผม นี่ครับผมเพื่อนให้หลายไปได้กว่า
เบียดมันไหน44,000
โอ้ย <laughs> นี่ครับผม
พ่อลมแล้วข่อยสิซื้อบ้างนี่ซื้อนี่
โอเคครับผมมันๆครับผม
ดูแท้
นี่ครับพี่น้องเวียดนี่4,000มาสั่น ถ้าผู้เจ้าของควายเสี่ยว6,000มึงนี่ครับ ต่ำบันไดครับผมราคาคิดบ้างเอารถ จะอยู่หน้าคอกก็ย่าห้องหลายเลยเด้อครับเด้อผมขายบ่ได้เด้อครับ โอ้ห้อยนูออกไปอีกแล้วบ่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับผม นี่ครับผม
นี่ข่อยสิไปลองมึง
เบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้อครับเด้อ
เอานี่เงินน่ะ
ลูกผู้ใดครับเนี่ย
เสื้อเนาะนี่ตา
ลูกเก้าเจริญครับผม นี่เด้อครับเด้อลูกสาวเก้าเจริญครับผมสูงหลายไปแน่
ไปพวกกาแล่นพุ่นคือกัน
135ได้อยู่ ประมาณนี้ครับประมาณ135ครับผมว่าได้จากปีแล้วครับเนี่ย
ควายได้18 19 เดือนครับ
นี่เอกสารบ่ครับ
บ่มีครับ
บ่มีเด้อครับเด้อ ก็เป็นลูกเก้าเจริญครับผม นี่ครับผมผู้ใดสนใจเอาเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
062
062
120
120
8917
8917 หวยเฮาอยู่
ชุมแพครับ
ชุมแพครับผม20,000เท่าไหร่ก็
27,000ครับ
27,000ต่อรองได้เด้อครับเด้อลูกสาวเก้าเจริญครับผม ยิงกลางสอบถามได้ครับผมเดี๋ยวเบื้องหน้าเบื้องตายครับ นี่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับผมกิ่งกลางสอบถามได้ครับผม โอเคครับผมมันๆนะครับเด้อ ครับผม นี่ครับผม
ไป YouTube บ่เพิ่นตกลงได้บ่เอาไว้
ซื้อไว้ตั้งไหนแม่ยังนี่
แม่เขาหัก
แม่เขาหักดิหักอีหลีอุทัยร้อย
แม่น
สูงเท่าไหร่ครับนี่
148ครับ
148ผู้ใดอยากได้148 47เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่ครับผมท้องบ่ครับมันบ่เนี่ย
ได้4 เดือนแต่ว่าผมสิตรวจท้องให้อยู่ถ้าผู้ใดเอาคือตรวจท้องให้
โอ้ รับประกันครับผมท้อง4 เดือนแล้ว เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับเนี่ย
080
080
173
173
9612
9612 ครับ
คนเอาไปเลี้ยงนี่ค่าขวดครับเนี่ย เปิดไว้39,000 บาท
39,000 บาทครับผม ผู้ใดอยากได้ สูงๆแบบนี้เด้อครับเด้อ39,000 บาท
เครื่องหนาเครื่องไง
จอยจอย นี่ครับผมผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อเบิ้งบันท้ายด้วยครับ
ครับ
ละ
อันไหนนะ
ครับพ่อเดี๋ยวแป๊บนึงครับผม
แต่เป็นตะกี้ราคาพุ่นนะครับ อันนี้คือราคาแบบนี้
30,000เท่าไหร่ก็
39,000ครับ
39,000ส่งทั่วเลยเนาะ
ส่งที่200 โล
บ่ว่าเป็นสิทั่วบ่แม่น
ต่อรองได้อยู่กับต่อรองได้จักหน่อย
ห้อยอยู่หนองบัวลำพูเด้อครับเด้อ รับประกันท้อง
รับประกันคือตรวจในก้อนตรวจในก้อนก่อนส่ง
โอเคครับผม
ครับถ้าบ่มีก็คือบ่เป็นหยัง
เอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะ
0801739612 ครับ
ครับผมห้อยโยหนองบัวลำพูเด้อครับเด้อ โอเคครับผมมันๆครับผมเอามาจากตัว
เอาเมื่อเนี่ยว่า8 ตัวเหลือตัวเดียวครับ
โธ่คือคักคือเนี่ยแต่ว่าเอาโอเคครับผม ครับ นี่ครับผมสวัสดีครับคุณพ่อครับผม
สวัสดีครับ
ลูกผู้ใดพ่อ
อันลูกมาเบิ่ม
ลูกเบิ่มพันล้านครับผม
พันล้านครับ
เบื้องหน้าเบื้องตาพ่อได้จักปีแล้ววะ
กล้วย2 ปีกว่าสิเข้า3นี่
แขวล้นไป
แขววัฒนน
แขวบ่ทันได้ล้นนะครับเด้อ
ในล้นจะเปลี่ยนเนี่ย
สูงหลายปานใดเนี่ย
สูงร้อยสิเข้า60นี่ละ
150กว่าเนาะพ่อเนาะ นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตานะครับแข้งขาดีผู้ใดต้องการอยากได้พอพันนะครับเด้อ หวยมันแพงซุมื้อเขาก็
พอเปิดไปหามันเจ็บนี่พอแพง ขายราคา
57,000เบอร์โทรศัพท์ดิ
เบอร์โทรศัพท์
จำได้บ่
จำได้เดี๋ยว
โอ้ครับพี่น้องผู้ใดอยากได้เด้อครับเด้อ57,000พอผลขนซ้ำสูงครับผม
คน
กิ่งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อลูกเบิ้มพันล้าน
โทรมาเบอร์นี่
ครับผม ผมว่าเนี่ยเมื่อเว้นน่ะว่างๆน่ะไปท่องเบอร์โทรไว้พ่อ
ท่องเบอร์โทรไว้เอา
แมน
พอพ้น064
064
419
419
4582
4582
พอพ้นซ้ำสูงติดต่อได้ทุกเวลา
50,000เท่าไหร่
57,000
57,000ครับผมควายสูง150เกือบ160ครับผม
เกือบ160 50กว่า
ลูกฟันน้ำนมนะครับเด้อโอ้ยแข้งขาดีครับข่าวดีเด้อครับเด้อพี่น้องฟังไปครับผมบ่ได้สนใจ ว่าควายเฮาทับยากครับผมทับลงทับหลอดทีละ 2-3 พันครับผมเปลี่ยนใจครับ มาซื้อพอพันได้สบายเด้อครับเด้อ
ก็บ่โอนเนาะโอนใส่บัญชีก็ได้ตัวแม่
ครับผม
บ่มีก็ไป
นี่นะครับเด้อเป็นสมศรีได้กันแล้วครับผมครับท่านกะ ตอนนี้นะครับเนาะกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อได้คลิปหน้าบ่าวโจจะพามาอีกครับผม มื้อนี้มาสวยครับผม ครับท่านกะตอนนี้นะครับเนาะสวัสดีครับกดกระดิ่งกด Subscribe เด้อครับเด้อ สวัสดีครับผม